กลายเป็นดาวเด่นของไต้หวันไปแล้วสำหรับโรเจอร์ น้องหมากู้ภัยเพศผู้ สายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์วัย 8 ขวบ หลังจากที่มันได้มีบทบาทสำคัญในการช่วยค้นหาผู้คนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง จากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.4 แมกนิจูด เมื่อวันพุธที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งนับเป็นเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดในรอบ 25 ปีของไต้หวัน โดยโรเจอร์และทีมกู้ภัยได้ลงพื้นที่ช่วยค้นหาผู้คนในบริเวณที่เกิดเหตุดินและหินถล่มลงมาจากภูเขา ทับเส้นทางศึกษาธรรมชาติสาขาตั้งในเขตอุทยานแห่งชาติทาโรโกะ ทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะสามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่รอดชีวิตได้ทันเวลา รวมถึงค้นหาร่างผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปประกอบพิธีต่อไปด้วย ส่วนสาเหตุที่โรเจอร์กลายเป็นขวัญใจของชาวไต้หวันนั้น มาจากประวัติความเป็นมาที่น่าเอ็นดูสุดๆของมัน โดยโรเจอร์ถูกฝึกให้เป็นสุนัขตำรวจในภารกิจดมค้นหายาเสพติด แต่มันกลับสอบไม่ผ่าน เพราะเป็นมิตรและขี้เล่นมากเกินไป แต่ด้วยความแสนรู้และเฉลียวฉลาด ทำให้โรเจอร์จึงได้มารับหน้าที่เป็นน้องหมากู้ภัยแทน
Okay, okay, 4, 6, down, 6, stop.
昨天晚上在9点50分的时候，我们有看到工程车在那边已经开挖了。
ทั้งนี้ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2567 ไต้หวันพบผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้แล้วอย่างน้อย 13 ศพ บาดเจ็บกว่า 1,000 คน และเมืองฮวาเหลียน ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของไต้หวัน ได้รับความเสียหายหนักที่สุดจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้
ตอนนี้ไทยรัฐมีอีกหนึ่งช่องทางให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับกับ YouTube ช่องใหม่ที่มีชื่อว่า Thairath Online Originals อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมสามารถเจอกับผมได้ผ่านทางช่องทางนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ Thairath Online Originals แล้วเจอกันครับ